สวัสดีครับ บริษัท A.S.P. Controller System นะครับ วันนี้เรามารีวิวแนะนำนะผมเป็น Pressure Switch นะครับสำหรับ ถังแชมเปญนะครับ หรือระบบประปาหมู่บ้านทั่วไปที่เราใช้กันนะครับผมตัวนี้ จะเป็น Pressure แรงดันนะครับที่เรา เห็นกันบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้พวกถังแชมเปญ สูงๆอะไรพวกนี้นะครับผมเป็นพวกประปาหมู่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่า มันจะมี เพรสเชอร์สวิทช์ อยู่นะครับผมก็คือจะเป็นรุ่นนี้นะครับที่ใช้ในการ ควบคุมระบบปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ สั่งให้ปั๊มน้ำเนี่ยดูดน้ำขึ้นไปเก็บในถังแชมเปญนะครับผมแล้วก็ปล่อยลงมาใช้พวกประปาหมู่บ้านต่างๆนะครับผมวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็น pressure แรงดันนะครับ จะมีตัวเกจวัด น้ำมันไปให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งทั้งชุดเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นของลูกค้าเดี๋ยวเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะครับที่สั่งเอาไว้ ตัวนี้เนี่ย นะครับเมื่อเราไปติดตั้งก็คือเราจะต่อเข้ากับ ชุด นะครับ ท่อที่ เขาต่อยืดออกมาจากด้านล่างของถังแชมเปญนะครับผมที่มีแรงดันนะครับ เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีการปรับตั้งค่านะครับจากตรงนี้เลยนะครับผมการปรับตั้งค่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปรับยังไงนะครับ และวิธีการต่อเข้าสายต่างๆทำยังไงนะครับ ตัวนี้เองก็จะเป็น เกจวัดแบบน้ำมันนะครับผมเรา สามารถดูแรงดันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำของเราเนี่ย ในถังแชมเปญนะครับ ถังสูงเราเนี่ย มีปริมาณ แรงดันอยู่ที่กี่บาร์นะครับ เราก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมเราก็ต่อเข้าไปนะครับ มันก็จะมีท่อนะครับแยกกันแบบนี้นะครับผม ท่อตัว ยู แล้วก็วิ่งเข้าถังนั่นเองนะครับ ต่อถึงกันเราก็สามารถเช็ค ได้ว่าตอนนี้แรงดันของเราเนี่ยในถังของเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราก็มาปรับตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้มันทำงาน ตาม ความต้องการของเรา ถ้าเกิดว่า น้ำในถังสูงเท่าไหร่นะครับ ถึงกี่บาร์ นะครับ ก็สั่งให้ปั๊มเราหยุดทำงาน ถ้าน้ำลดลงมานะครับ แรงดันตกลงมาเนี่ย นะครับ ถึงกี่บาร์แล้วก็ให้ปั๊มเราเริ่มทำงาน ดูดน้ำขึ้นไปเก็บเหมือนเดิม แบบนี้นะครับสำหรับถังแชมเปญประปาหมู่บ้านใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ การใช้งานเนี่ย นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ หลังจากการติดตั้งเข้าไปก็จะเป็นการขันเกลียวเข้าไปนะครับ ยึดเข้าไปแล้วก็ปรับตั้งค่านะครับสำคัญตรงปรับตั้งค่าตรงนี้ นะครับ คราวนี้นะผม การเปิดออกมาเนี่ย เดี๋ยวเราแนะนำภายนอกก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำการเข้าสายนะครับ เราเอาสาย control ตัวนี้เนี่ยวิ่งเข้ามามาต่อที่ terminal ตรงนี้เพื่อดึงสัญญาณนะครับคำสั่งไปสั่งระบบตู้ control ให้ปั๊มน้ำเราทำงานนั่นเองนะครับผม ส่วน การปรับตั้งค่าหรือ diff อะไรพวกนี้นะครับ เราขันน็อตตัวนี้นะครับ ฝาตัวนี้จะมีการขันน็อตนะครับผม ขันน็อตเสร็จปุ๊บใช้ไขควงปากแบนนะครับผม ไขควงปากแบนนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดออกมา พอเปิดออกมาแล้วก็ ไปปรับตั้งค่าตามที่เรา ต้องการนะครับเซต นะครับตาม ขนาดของถังแชมเปญนั่นเองนะครับผม เพราะว่าแรงดันของถังเนี่ยแต่ละถังอาจจะ ขนาดไม่เท่ากัน สูงไม่เท่ากัน ใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ เราก็ปรับตามความเหมาะสมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราก็เช็คดูว่า แรงดันของเราเนี่ย มันสูงถึงกี่บาร์แล้ว ล้นออกมาแสดงว่าเราก็ลองเช็คก็อยากให้มันล้นนะครับ เราก็สมมติว่ามันถึงหกบาร์สมมตินะหกบาร์แล้วมันล้นถังออกมาเนี่ย แสดงว่ามันเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาปรับตัวนี้ให้ต่ำลงนั่นเองนะครับ เช่นถ้าสมมติตัวนี้หกบาร์ล้นนะครับ เราก็อาจจะเอาสักห้าบาร์ วิธีการปรับนะครับ เราก็จะเห็นตัวนี้ mean นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เราจะต้อง เอ่อตั้งให้มัน เอ่อหยุดการทำงานนะครับ เราก็จะเห็นจำนวนบาร์นะครับ ตัวนี้ก็คือ พี เอส ไอ นะครับผม พี เอส ไอ ก็คือ หน่วยเป็นบาร์นะครับ ตัวนี้ก็คือเขาจะเป็น หน่วย พี เอส ไอ นะครับผม เราก็จะเรียกกัน ตาม ภาษาก็คือเป็นบาร์นั่นเองนะครับผม ตัว พี เอส ไอ ตัวนี้นะครับ เราก็ปรับ นะครับผมให้ขีดตัวนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราซูมไปใกล้ๆก็ได้ นี่นะครับ เราก็ปรับตัวนี้ให้อยู่ตำแหน่งที่ห้าบาร์นะครับ นะครับ หรือ ห้า พี เอส ไอ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ ฝั่งด้าน พี เอส ไอ diff เราจะเห็นว่า diff ตัวนี้นะครับ diff เราจะตักตั้งไว้ที่สี่ ตั้งไว้ที่สี่ พี เอส ไอ เหมือนกันนะครับ เป็นค่า diff นะครับ เราสนใจแค่ค่าของ พี เอส ไอ เท่านั้นนะครับผม เพราะว่า นะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยมันสูงขึ้นไปนะครับ มีแรงดันดันลงมานะ ปั๊มเราดูดขึ้นไปเนี่ย แล้วมันดัน นะครับ มีแรงดันกดลงมา แล้วก็ pressure switch ตัวนี้ก็จะ เพิ่ม แรงดันในตัวของมันเองนะครับ ก็จะดีด mechanic ภายในนะครับผม พอถึง ห้า บาร์ปุ๊บ mechanic ตัวนี้ นะครับ จากที่เป็น เอ็น ซี อยู่นะครับผม มันก็จะปลดเป็น เอ็น โอ เพื่อให้ปั๊มหยุดการทำงาน นะครับ และจะเริ่มทำงานตอนไหนนะครับผม เมื่อแรงดันลดลงมานะครับ diff อยู่ที่ สี่ นั่นหมายถึงว่า มันก็จะ diff อยู่ที่ สี่ พี เอส ไอ มันก็จะต่ำลงมาเรื่อยๆ และค่อยมาเริ่มทำงาน นะครับ อีกทีหนึ่ง ตามที่เราตั้งค่า diff เอาไว้ มันก็จะหน่วงเอาไว้ที่ สี่ บาร์นั่นเองนะครับ อาจจะมาเริ่มทำงานที่ หนึ่ง บาร์นะครับ น้ำเริ่มน้อยแล้ว เริ่มหมดก็สั่งให้ปั๊มดันขึ้นไปใหม่ อะไรแบบนี้นะครับ วิธีการเข้าสายก็คือสายมาเข้าด้านนี้เลยนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับผม เข้ามาที่ตรงนี้ขึ้นมา สายมาแค่สองเส้นนะครับ มาเข้าตรงนี้ ถ้าสามเส้นก็คือกาวตัวนี้เนี่ย ก็ไปต่อกับโครง นะครับ โครงของตัว ถังก็ได้นะครับผม แต่ตัวนี้เนี่ย สายที่เราจะมาเข้าก็จะเป็น เอ็น ซี นะครับ ก็คือจะเป็น R นะครับผม มันจะมีเขียนบอกอยู่นะครับ มี R มี W มี B นะครับผม เราจะเข้า R กับ B นะครับ R กับ B ตัวนี้เพื่อให้ สัญญาณ เอ็น ซี เนี่ยในสภาวะตอนนี้มันจะเป็น เอ็น ซี ถ้าเรามิเตอร์มาวัดนะครับผม มันก็จะเป็น เอ็น ซี ให้เรา นั่นหมายถึงว่าปั๊มเราจะต้องทำงาน เพราะว่าตอนนี้แรงดันเรายังไม่ถึง นะครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดด้วยมิเตอร์ให้ดูนะครับผม เรามิเตอร์มาลองวัดดูนะครับ เราจะวัดตัวนี้ เราจะได้ยินเสียงมิเตอร์นะครับผม มิเตอร์เราดังเพราะว่าอะไร ขั้วนี้ก็คือขั้วที่เรา จะต้องทำการ ต่อ ไปที่ตู้ control นะครับ ในสภาวะนี้ในสภาวะนี้มันต่ออยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อระบบทำให้มันมองว่าแรงดันเนี่ย นะครับ ยังน้อยอยู่นั่นหมายถึงว่าน้ำเราไม่มีเลยมันก็จะสั่งให้ปั๊มเราเนี่ย ดูดน้ำขึ้นไปพอดูดขึ้นไปเต็มปุ๊บมันจะสั่งตัดเลยนะครับผม สั่งตัดออกจาก เอ็น ซี เป็น เอ็น โอ นะครับปั๊มเราก็จะหยุดการทำงาน แบบนี้เองนะครับไม่ยากเลยส่วน mechanic ภายในตัวนี้เนี่ยมันก็จะ ออกแบบมานะครับ ให้สำหรับทำงานด้วยระบบแรงดันก็จะมีสปริงตัวนี้ นะครับส่วนวิธีการปรับตัวนี้นะครับผม การปรับตัวนี้ก็คือถ้าเราต้องการปรับ เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงตามความต้องการของเรานะครับผม ดูตรงนี้นะครับผม ด้านบนนะครับให้เราพลิกด้านบนขึ้นมานะครับผม พลิกด้านบนขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะเห็น นะครับน็อตสองตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็คือการปรับ diff นะครับขั้วนี้คือการปรับ diff น็อตตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือการปรับ main ก็คือ จุดที่เราต้องการให้ ปั๊มเราทำงานนะครับสูงสุดที่กี่บาร์แล้วหยุดนะครับใช้ตัวนี้ ปรับก็ไม่ยากนะครับใช้ไขควงหมุนตัวนี้มันก็จะ ตามลงมาเองนะครับผม เราสังเกตนะครับเมื่อเรา หมุนไปทาง ขวานะครับ ค่ามันก็จะขึ้นไปสมมติเราต้องการสิบ เราก็หมุนไป ครับต้องการเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ หน้างานนะครับผมเราต้องปรับเองนะครับผม อันนี้คือเราลองให้ดูเฉยๆนะครับ สมมติเราต้องการ ที่สิบ พี เอส ไอ เราก็ตั้งแบบนี้นะครับผม มันก็จะอยู่ที่สิบ พี เอส ไอ ถ้าเราต้องการลดลงเราก็ปรับตัวนี้ diff ก็เหมือนกันนะครับผม diff เราอยากจะ diff เท่าไหร่ก็ได้นะครับ สูงสุดเท่าไหร่ก็ได้อะไรพวกนี้นะครับเราก็ดูเอา ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับแบบนี้ สมมติเราต้องการสักประมาณหกหรือสัก ถ้าตัวเลขก็คือหกนะครับ ครึ่งหนึ่งก็ ห้า อะไรพวกนี้นะครับ เราก็คำนวณเอานะครับแบบนี้นะครับ วิธีการปรับก็ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเซต ไปตามที่ของเดิมลูกค้าปรับเอาไว้แล้วกันนะครับผมจากเมื่อกี้นะครับก็คือห้ากับสี่นั่นเอง แล้วเดี๋ยว ส่วนหน้างานเนี่ยจะใช้ กับถังแชมเปญ แบบไหน สูงเท่าไหร่อะไรพวกนี้ หรือต้องการน้ำมากน้ำน้อยแรงดันเท่าไหร่ เราไปเซตเองหน้างานแบบนั้นก็ได้นะครับ ก็วิธีการต่อใช้งานของ pressure แชมเปญนะครับผมถังแชมเปญหรือประปาหมู่บ้านนะครับผมก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ เอ่อก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนี้นะครับ ถ้าหาซื้อไม่ได้หรืออะไรพวกนี้เนี่ย ตัวนี้นะครับผม บริษัท เอ เอส พี ตัวนี้นะครับ ก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ เบอร์โทรอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่ามันจะต่างกับ pressure switch แบบนี้นะครับมันจะแตกต่างกัน นะครับ ก็ ตัวนี้จะใช้กับพวกปั๊มออโต้เล็กๆนะครับผมก็คือใช้กับตัวนี้ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นพวกประปาหมู่บ้านแรงดันสูงอะไรพวกนี้นะครับ เป็นถังแชมเปญต่างๆ ก็จะนิยมใช้รุ่นนี้กันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ ทนกระแสได้สูงนะครับ ถ้าปั๊มตัวไม่ใหญ่มากเนี่ย นะครับผมปั๊มตัวเล็กๆนะครับ เราก็สามารถต่อตรงได้เลย เพราะว่า contact เขาใหญ่นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าแนะนำเอาจริง ๆ แล้วใส่ตู้ control นะครับ เพื่อความปลอดภัย นะครับผม โอเค ก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือเบอร์โทรเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ